เริ่มพฤษภาคม หกสิบเจ็ด นี้ชัดเจนแล้ว สามพัน บาทเงินดูแลคนแก่ เช็คเงินสงเคราะห์ สามร้อย บาทรอบสอง โอนวันไหน สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และก็เช่นเคย ทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ ก็แน่นอนนะคะทุกท่านตามที่พาดหัวข่าวเลยสำหรับเรื่องรับเงิน สามพัน บาทในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดรวมไปถึงเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุ สามร้อย บาทรอบสองค่ะ รายละเอียดเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันในคลิปนี้ ก่อนรับฟังข่าวสารฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้ว ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็มาแจ้งข่าวสารสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่สอบถามกันเข้ามาเรื่องเงินสงเคราะห์ สามร้อย บาทรอบสองนะคะ ซึ่งเงินสงเคราะห์ สามร้อย บาทรอบสองนะคะ เป็นเงินที่ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งมีการจ่ายเงินรอบแรกไปแล้วเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะก็ยังมีการจ่ายอย่างต่อเนื่องนะคะ จะมีการโอนเงินรอบสองให้กับคุณพ่อคุณแม่กลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับเงิน ในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับเงินก็คือผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเองนะคะ ใครที่ได้รับเงินรอบแรกไปแล้ว หรือใครที่เตรียมรับเงินนะคะ ในรอบสองพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ที่ได้รับเงินไปแล้วนะคะสำหรับการโอนเงินรอบที่สองนี้นะคะ กลุ่มที่จะได้รับเงินนะคะ ก็มีดังนี้ค่ะผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่หนึ่งมกราคม สองห้าศูนย์เจ็ด ได้รับ สามร้อย บาท เกิดระหว่างวันที่หนึ่งถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้า ศูนย์เจ็ด สามร้อย บาท เกิดระหว่างวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ถึงวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองห้าศูนย์เจ็ดได้สามร้อยบาทเกิดระหว่างวันที่หนึ่งมีนาคมถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมสองห้าศูนย์เจ็ดได้สามร้อยบาทเกิดระหว่างวันที่หนึ่งเมษายนถึงสามสิบเมษายนสองห้าศูนย์เจ็ดได้สองร้อยบาทและเกิดระหว่างวันที่หนึ่งพฤษภาคมถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าศูนย์เจ็ดได้หนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับในวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็แยกเป็นการโอนดังนี้นะคะสิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสำหรับผู้ที่เกิดก่อนวันที่หนึ่งมกราคมสองสี่เก้าห้าค่ะวันที่สิบสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่หนึ่งมกราคมสองสี่เก้าห้าถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าศูนย์หนึ่งนะคะและเกิดวันที่ เกิดระหว่างวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าศูนย์สองถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าศูนย์เจ็ดจะได้รับการโอนเงินในวันที่สิบสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะก็แน่นอนนะคะอย่าลืมนะคะใครที่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ให้รีบผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะสำหรับกลุ่มผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษกลุ่มผู้สูงอายุที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่แก่มากๆไม่สามารถเดินทางไปเปิดบัญชีได้รวมไปถึงผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงนะคะอย่าลืมกรอกเอกสารให้ความยินยอมที่จะโอนเข้าให้บัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือบัญชีบุคคลอื่นภายในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะก็เตรียมรอเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยหรือผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนในรอบที่สองกันได้เลยค่ะมากันที่เงิน สามพัน บาทเงินดูแลผู้สูงอายุนะคะยื่นเรื่องขอรับเงินกันได้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะฟังกันชัดๆนะคะสำหรับหลักเกณฑ์เงื่อนไขครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุนะคะรับสูงสุดได้ สามพัน บาทค่ะ ซึ่งก็สืบเนื่องมาจากกรมกิจการผู้สูงอายุพร้อมอุดหนุนครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุ สองพัน บาทถึง สามพัน บาททุกเดือนนะคะซึ่งทางด้านนายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็แจ้งว่าระเบียบกรมกิจการผู้สูงอายุว่าด้วยการคุ้มครองผู้สูงอายุแบบครอบครัวอุปถัมภ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่สนับสนุนงบประมาณให้ลูกหลานที่ต้องลาออกมาดูแลเครือญาติหรือคนในชุมชนที่ดูแลผู้สูงอายุเปราะบางแล้วไม่มีใครดูแลไม่ต้องเข้าไปอยู่ในศูนย์พัฒนาการและสวัสดิการสังคมหรือที่เรียกว่าครอบครัวอุปถัมภ์นั่นเองนะคะกรมกิจการผู้สูงอายุให้ความช่วยเหลือคุ้มครองคนที่ดูแลผู้สูงอายุ
ที่จะได้
ครอบครัวละ สองพัน บาทถึง สามพัน บาทต่อผู้สูงอายุ หนึ่ง คนต่อเดือนนะคะ เว้นแต่ว่ามีเหตุจำเป็นและเหมาะสมพิจารณาให้สูงสุด สามพัน บาทต่อเดือนค่ะ ซึ่งคุณสมบัตินะคะก็เป็นผู้ที่มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์สัญชาติไทยนะคะ หรือผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ แต่ต้องมีความพร้อมและมีศักยภาพในการดูแลผู้สูงอายุ อาจได้รับการพิจารณาจากคณะกรรมการเป็นรายๆไปนะคะ ต้องมีที่อยู่อาศัยที่เป็นหลักแหล่งและอยู่ในอาณาบริเวณเดียวกับผู้สูงอายุนะคะ และได้รับความยินยอมจากสมาชิกทุกคนในครอบครัวว่ามีความพร้อมในการคุ้มครองผู้สูงอายุ และก็ไม่เป็นผู้ต้องหาว่าด้วยการกระทำผิดอาญา และอยู่ระหว่างการสอบสวนของพนักงานสอบสวนหรืออยู่ระหว่างการพิจารณาคดีของศาลค่ะ ซึ่งก็ขอยื่นเรื่องได้นะคะ กรุงเทพมหานครนะคะ ยื่นเรื่องได้ที่กรมกิจการผู้สูงอายุหรือศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแคหรือหน่วยงานที่อธิบดีประกาศกำหนดนะคะ จังหวัดอื่นนะคะ ยื่นเรื่องที่ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.จังหวัดและศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุที่อยู่ในจังหวัดนั้นๆค่ะ
ย้ำกันอีก
ครั้งนะคะ เริ่มยื่นขอรับเงินกันได้ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้แล้วนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องไม่มากก็น้อยฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบด้วยกันวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ